ผ่านอินเตอร์ครอปจำกัด ว่าที่ร้อยตรีหญิงพรพันธ์ อัธเนศ CEO Charming Mouth Wash คุณอนัญญาพงษ์พฤกษาเจ้าของธุรกิจอนัญญาสปาซิกเนเจอร์สปาร้านอาหารเจเลออเรนจ์ อาหารแบบฟิวชั่น Discover Bangkok คุณจันรอนมากพันธ์ Eco Smart Greenhouse กลุ่มคลัสเตอร์ส้มแขกชายแดนใต้ คุณสุการดามิตรศาสตร์ คุณณัฐพงษ์คงแสงคำกรรมการผู้บริหารบริษัท DJ Agro Group จำกัด ดร.บุญเลิศพริ้งเจริญประธานบริหารบริษัทเพิ่มเกียรติอิเล็กทรอนิกส์แอนด์ซัพพลายจำกัด ต่อไปเป็นสาขาผู้บริหารองค์กรดีเด่นครับดาบตำรวจธาดาหิรัญภูวนาถนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ว่าที่ร้อยตรีดร.ทรงเดชมโนจินดาประธานมูลนิธิธรรมพุทธะ คุณมีชัยมากมายรองประธานหอการค้าจังหวัดนนทบุรี คุณสุภัตราชัยวงศ์ญาติผู้บริหารบริษัทบูมเซอร์เจอรี่โคเรีย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์แสงน่านประธานสมาพันธ์เพาะเห็ดแห่งประเทศไทย คุณประวิทย์ ลิ้มเจริญนายกสมาคมนักข่าวประชาสัมพันธ์จังหวัดราชบุรีบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ราชบุรีนิวส์ คุณหนูสอนประดับศรีศิลปินดีเด่นจังหวัดอุบลราชธานี ปี 2544 สาขาดนตรีพื้นบ้านครับ คุณถากรเจียเพิ่มพูนผู้จัดละครพื้นบ้านไกรทองช่อง IPM 47 คุณจิรายุทธคันธยศ เดอะสตาร์ 4คุณปิตินราเทพวัฒน์พิธีกรรายการชุมทางดาวทองนักแสดงเล็บครุฑช่อง 7คุณวชิราพรม่วงหีบออฟดอกฟ้า คุณพีรวัฒน์แสนโพธิรัตน์นักแสดงจาก GMM TV คุณปราชญาเรืองโรจน์นักแสดง GMM TV คุณณภัทรแซ่เฮงอาจารย์โจไลฟ์โค้ชดูแล้วใช่เลย คุณณลินรุ่งรัศมีนางเอกจากละครพื้นบ้านไกรทอง เดี๋ยวสักครู่นะครับให้ทาง เจ้าหน้าที่ได้จัดเก้าอี้บนเวทีสักครู่หนึ่ง คู่แรกนะครับจะเป็นการบันทึกภาพของผู้ที่เรียนเชิญขึ้นด้านซ้ายลงทางเดินนะครับ ถือถ้วยมาด้วยนะครับ ถ้วยกับโล่มาด้วยก็ได้นะ ครับถือถ้วยกับโล่มาด้วยนะครับทุกท่านครับ เชิญท่านได้เลยนะครับ ต้องแสดงความยินดีกับทุกท่านที่เข้ารับรางวัลคนไทยตัวอย่างครับ ประจำปี 2561 ซึ่งในโอกาสที่สมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยดำเนินงานมาครบ 20 ปีนะครับก็ได้มีโครงการต่างๆเพื่อที่จะทำคุณประโยชน์สร้างสรรค์สังคมต่อไป ด้านหน้าถ้าครบแล้วก็เรียนเชิญยืนด้านหลังนะครับ น่าจะ ได้เฟรมพอดีนะฮะอาจจะ ทุกท่านยืนที่ยืนด้านหลัง จะได้พื้นที่มากขึ้น ยืนหันข้างกันนิดนึงนะครับ เรียนเชิญท่านด้านหลังยืนหันข้างหน่อยนะฮะ ครับ ขออนุญาตด้านหลังยืนเคียงข้างหน่อยนะฮะแล้วก็ยืนชิดกันหน่อย จับซ้อนไหล่นิดนึงครับ ซ้อนไหล่กันหน่อยครับ พอดีครับสวยครับ ซ้อนไหล่หน่อยนะครับ ฝั่งหนึ่งบิดซ้ายฝั่งหนึ่งบิดขวานะครับเราจะได้ภาพที่สวยงามนะครับ โอเคครับผม พอดีนะฮะ อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตท่านเสื้อขาวเรียนเชิญฝั่งนู้นนะฮะ ขออนุญาตนะครับ ขอโทษทีครับโอเคสวยงามครับสวัสดีครับ แล้วก็ต่อไปเป็นในสาขาต่างๆนะครับ ตอนนี้เองก็มีนาย ยายสาขาวิชาชีพนะครับที่ได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ของสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย เรารับรางวัลคนไทยตัวอย่างนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับแสดงความยินดีด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านในการดำเนินงาน เพื่อสังคมและประเทศชาตินะครับ ต่อไปจะดูทุกสาขาอาชีพนะครับ ทุกสาขาที่มีการประกาศรางวัลเรียนเชิญได้เลยครับ ขอเป็น2เซตนะครับ เดี๋ยวเซตแรกถ้า บนเวทีเต็มแล้วก็เดี๋ยวมีอีกเซตหนึ่งนะครับ2เซตนะครับพอน่าจะพออยู่นะครับ เดี๋ยวขอเซตแรกขึ้นก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเซตแรก ไม่พอเดี๋ยวเป็นเซตที่2นะครับ ค่อยๆเดินนะครับลองลงนะครับประกาศนียบัตรหน่อยนะฮะเพราะว่าเหมือนกันหมด อาจจะหยิบกันผิดนะครับ